สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิง <coughs> เสียงให้แม่แน่พี่น้องเสียงแปลกๆครับพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้พี่น้องนี่ก็สิเที่ยงคืนแล้วพี่น้องเบิ่งอีหลาเพิ่งจบพอดีครับพี่น้องเบิ่งอีหลาไลฟ์สดเพิ่งจบพอดีเนาะพี่น้องอดบ่ได้อีหลีครับพี่น้องอยากสิมาเว้า <coughs> สิเว้าหยังครับพี่น้องคืออันแรกก็คืออีหล่าก็ก่อนนี้ก็อีหล่าก็บ่สบายเนาะแล้วก็เสียงบ่ค่อยมีอยู่2-3มื้อ2-3มื้อเนาะครับพี่น้องละแล้วก็เมื่อวานก็เริ่มมีเสียงแหน่ฮ้องไป2-3เพลงเนาะพี่น้องเนาะแต่ในคืนนี้พี่น้องได้นั่งเบิ่งนี่พี่น้องโอ้ยจังเป็นภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจมีความสุขครับพี่น้องมีความสุขที่ได้เบิ่งแบบอีหล่าฮ้องแบบมื้อนี้เฮามายอมรับว่าแบบสะใจอีหลีครับพี่น้องสมแล้วที่อีหล่าได้หยุดพักไป2มื้อ3 2มื้อเนาะ2มื้อ2มื้อนี่เนาะ2 3มื้อสิแล้วสมแล้วที่อีหล่าได้พักผ่อนแล้วมามื้อนี้สุดยอดครับพี่น้องโอ้โหแล้วฮ้องเพลงอีกเพลงหนึ่งครับพี่น้องเพลงไอ้ใหม่เพลงใหม่ของอีหล่าน่ะก็ผมก็บ่ทันรู้ผมก็บ่ทันไปหาเบิ่งว่าเพลงอีหยังครับพี่น้องนั่นล่ะเพลงนั้นผมชอบมากครับพี่น้องผมชอบมากเลยครับพี่น้องชอบอีหลีเดี๋ยวผมสิเอามาลงให้เบิ่งว่ามันเพลงหยังเพลงเป็นจั่งใดนั่นแหละครับพี่น้องผมชอบครับพี่น้องชอบแรงได้ฟังเพลงนี้แล้วโอ้มีความสุขครับพี่น้องบ่คิดว่าอีหล่าสิเอามาฮ้องนะครับพี่น้องฮ้องจนแบบว่าคือเว้าง่ายๆอะสคริปต์เพลงคลิปใหม่หมดคลิปใหม่หมดเลยแล้วก็หนาๆน้อยๆอันเก่าเนาะแล้วก็เอานอกนั้นก็เฮ็ดแบบฟังแล้วโอ้โฮพี่น้องเอ้ยภูมิใจอีหลีสมแล้วที่เราได้ติดตามอีหล่าติดตามอีหล่ามาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้น่ะนะพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องตั้งแต่อีหล่าไปหน้าเวทีแล้วเมื่อตอนหัวค่ำเนาะไปอีหล่าเข้ามาแล้วก็คนก็โอ๊ยมาออมาถ่ายรูปกับอีหล่าจั่งซี้แล้วก็อีหล่าลงไปข้างล่างจั่งซี้คือนี่ล่ะคือแบบพี่น้อง FC ฮักเพราะหยังเพราะเป็นจั่งซี้ล่ะที่อีหล่าเนี่ยอีหล่าเราเนี่ยบ่เคยแบบว่าสิเกร็งสิแบบสิย้าน FC ย้านแบบคน FC มาหลายอีหล่าแฮ่งไปหา FC ครับพี่น้องนี่ล่ะไปหา FC ไปให้ FC ถ่ายนำนี่นี่ล่ะครับพี่น้อง FC เลยฮักล่ะครับพี่น้องเพราะว่าอิหยังอีหล่านี่เป็นกันเองครับเป็นพี่น้องเป็นกันเองเป็นแบบบ้านๆคนหนึ่งเด็กธรรมดาๆแบบบ้านๆที่แบบยอมรับบ้านๆอีหลีครับพี่น้องเป็นแบบว่าบ่ได้คิดที่สิแบบแยกแยะออกทางใดถึงอีหล่าสิมีบ้านใหญ่ถึงอีหล่าสิได้ดังได้โด่งได้ดังนี่แต่อีหล่าก็บ่ลืมเพราะอิหยังเพราะอีหล่าก็คงเข้าใจว่าที่ดังได้มื้อนี้ที่มีงาบ้านในมื้อนี้เพราะหยังเพราะ FC ครับพี่น้องเพราะ FC คอยสนับสนุนคอยดูแลคอยติดตามซี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เห็นแล้วก็โอ้โฮพี่น้องคนมื้อนี้มันแน่นอีหลีครับพี่น้องยอมรับมันแน่นหลายหลายคักพี่น้องนี่แฮ่งมีต้นไม้บังนำเนาะ <laughs> พื้นที่อาจสิแคบแหน่ก็มันมีต้นไม้บังนะครับพี่น้องแต่ก็ แนมๆเบิ่งแล้ว โอ้ สุดสายตาแล้ว คนหลายครับพี่น้อง เพราะว่าเขากั้นแบบขอบๆเลยครับ ขอบๆรอบนอก เอาต้นไม้เอาหยังมาค้ำเขานำเลยเนี่ย โอ้ย เบิ่งแล้วภูมิใจดีใจกับอีหล่าครับที่ได้เป็น ที่ไปโด่งดังถึงมื้อนี้ ถึงแบบสู่ปัจจุบันก็สิ 2 ปีแล้วเนาะ น่าสิเข้า 2 ปีแล้วครับพี่น้อง เข้า 2 ปีแล้ว ของ 2 ปีเต็มแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง เข้า 2 ปีเต็มวันที่ 14 หรือจั่งใดนะครับ 14 มกราจั่งใดนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ล่ะ คือเฮาได้เบิ่ง เฮาได้ติดตาม มีแต่ละก็ไปเบิ่งอีหล่ามาเรื่อยๆเนี่ย ยอมรับว่ามื้อนี้อีหล่าเปลี่ยนแปลงหลายครับพี่น้อง คือเฮ็ดลีลาหลายขึ้น ดีขึ้น แล้วก็เต้นขึ้นหลายขึ้น คำเว้าคำจาอีหล่าเนี่ยสุดยอดครับพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ ช่วงอีหล่าบ่เว้ากัน ที่บ่เว้า คืออีหล่าสิคิดไว้ คิดไว้ คิดไว้นะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ได้กลายเป็นว่ามื้อนี้มันเฮ็ดหยังมันก็มีความสุข เฮ็ดหยังมันก็เห็นแล้วมันมีแบบสุดยอดอะครับพี่น้อง ยอมว่าสุดยอดมื้อนี้ เฮ็ดหยังอีหล่าก็เบิ่งแล้วมีความสุขนำครับพี่น้อง นี่ล่ะ คือผมก็ติดตามมาเนี่ย อยากไปกับอีหล่าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยพี่น้องเนาะ แต่เว้าง่ายๆอะ ก็จั่งใดเฮาก็ขอให้มีเงินสำรองก่อนครับพี่น้อง ช่วงนี้อาจสิบ่มีนะครับพี่น้อง แต่ผมเว้ามื้อนี้ มื้ออื่นเด้อผมสิได้ลง เพราะว่ามื้อนี้ผมอาจสิบ่ได้ลงเด้อ ก็ขึ้นไปนอนต่ออันซี้เนาะ หรือบางเทื่อก็อาจสิลงเลยก็ได้ ก็ถ้าติดตามครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอยติดตาม คอยเบิ่งคอยแยงกันแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ช่องแท็กซี่หลงทางชาแนล หรือช่องแท็กซี่แอนด์สัปเหร่อ ป๋องๆ ก็เอาชื่ออีหล่ามาที่อีหล่าตั้งให้เนาะ ในกลุ่มพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับพี่น้อง แต่ก็ถึงสิบ่ได้ไปเป็นกลุ่มกับไผก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง จั่งใดก็อีหล่าคือที่หนึ่งอยู่แล้ว เฮาติดตาม เพราะติดตามอีหล่าอยู่แล้ว ติดตามเบิ่งอีหล่า เบิ่งแยงอีหล่า ซอยกันนะครับพี่น้องเนาะ พ่อๆแม่ๆทุกคนก็อย่าผิดใจกันเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าสามัคคีกัน สามัคคีกันไว้ครับพี่น้อง อย่าแตกแยกกัน อย่าเฮ็ดว่าเจ้าของเด่นเจ้าของดัง หรือบ่ คือเว้าง่ายๆก็คือเว้าพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนนะครับพี่น้อง พยายามจะคิดว่า อุ๊ย ผมได้ใกล้ชิดกว่า ได้นั่นกว่า ฉะนั้นเจ้าบ่ได้ใกล้ อย่าคิดจั่งซั้นนะครับพี่น้อง เฮาพยายามสามัคคีกันไว้ครับพี่น้อง ฮักกันไว้ เพราะว่าเฮาฮักอีหล่าคนเดียวกัน ฮักอีหล่าคนเดียวกัน เฮาก็อย่าคิดว่าคนนั้นคนนี้ดัง คนนั้นคนนี้ได้ใกล้ชิด ได้ติดตามตลอดจั่งซี้ อย่าคิดครับพี่น้อง ก็จั่งใดเฮาก็คือ FC คือกันครับพี่น้อง ก็ฮักคือกันนะครับพี่น้อง จั่งใดก็คิดจั่งซี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ซุคน เพราะว่าผมเห็นบางคนแล้วก็แปลกๆอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ผมบ่อยากไปซีเรียส ผมก็สิบ่ซีเรียสหยังนะครับพี่น้องนะ ผมก็พยายามนิ่งๆ ปรับเอาไว้ว่าคำเดียวคือว่าเฮามาเพราะไผ เพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เฮามาติดตามเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เฮามาเพราะไผกันนี่แหละ ก็บ่แม่นมาเพราะไอ้คนที่เฮ็ดผู้ทางพุ้น บ่แม่นเพราะมาเพราะมื้อนี้ ก็คือเว้าง่ายๆก็เพราะอีหล่าคนเดียวที่เฮาได้มาติดตาม ที่เฮาได้มาเบิ่งซุมื้อนี้ก็เพราะอีหล่า จั มิฉะนั้นเฮาสามัคคีกันไว้ครับพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน FC ทุกคน หรือพลังมด หรือว่าพลังหยังก็ตามนะครับพี่น้อง ให้สามัคคีกันไว้ครับ อย่าใส่ร้ายกัน อย่าด่ากัน อย่าในคิดที่แง่บ่ดีกันครับพี่น้อง เอาแต่สิ่งดีๆ เข้ามาให้ม่วนครับพี่น้อง นำมาเว้าคุยมาหยังกันให้ม่วน คือผมไปมื้อนั้นนะครับพี่น้อง ไปบ้านอีหล่ามื้อนั้นน่ะ ยอมรับว่าไปเจอหมู่เจอหยังนำกันล่ะ มันมีความสุขครับพี่น้อง มันม่วน แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่ผมบ่ได้อยู่ถึงไอ้รถแห่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง ลูกผมน่ะงอแงหน่อยๆ หนึ่ง ก็เลยต้องพากลับครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อยู่ถึงรถแห่ อด ยอมรับว่าเสียดายคักแถวนี้น้องๆ ครับ เสียดายแฮง แต่บ่เป็นหยังครับ มีโอกาสอีก ได้เจออีก ได้ไปอีกแน่ครับ สักมื้อหนึ่งต้องไปหาอีหล่าอีกอยู่แล้ว หรือก็นี่ก็รอวันที่ 13 ครับพี่น้อง หรือวันอีกวันหนึ่งวันใดอะ ที่ลาดกระบังก็รอติดตามครับพี่น้องเนาะ รอติดตามเบิ่งว่าสิได้ไปบ่ แต่วันที่ 13 นะผมเชื่อผมได้ไปแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปถ่ายเอามาลงให้พี่น้อง FC สุๆ คน พี่น้อง FC หล่า FC อุ๋งอิ๋ง หรือว่า FC สาวน้อย ทุกคนให้มาเบิ่ง ก็จั่งใดก็มาคอยติดตาม มาเบิ่งมาแยงเด้อครับพี่น้องเด้อ มาซอยสนับสนุนแหน่ จั่งใดก็ FC นำกัน นี่แหละครับพี่น้อง ที่อยากมาเว้ามื้อนี้ เพราะว่าหยัง มื้อนี้มันเห็นแล้วมันสุดยอดอีหลี สุดยอด ยอมรับว่าอีหล่าดีขึ้น แล้วก็มันมีความสุขขึ้นครับพี่น้อง จั่งใดก็คอยติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้สวัสดีครับ